มาพี่น้องเก็บเลยบาดนี้ เพราะว่าเฮาจงไว้เต็มว่างนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวก่อน เอาเลยได้นี่ซ้ำนี่ ดอกงามเลยจ้ะ อุ้ย ขา ป๊าด อันใดดอกซ้ำนี่บ่ เตรียมตาไว้ มาเรื่อยๆจ้ะ หลายดอกอยู่ ดอก ตัวนี้แพ็คคู่เลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง
แม่น
แต่เช้าเลยเนาะ
แม่น
วันที่ 25 สิงหาคม 68 จ้ะ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง
พิกัดกับวัดภูพระลานสูง อำเภอนาจิรวย จังหวัดอุบลเนาะ
แม่น
เมื่อวานนี่ผู้ใหญ่ค้อนไปก็แยกกันไปก็ได้อยู่เมื่อวานนี่ พอได้แกงอยู่พี่น้อง ไปหม่องใดก็พอได้แกงอยู่ดอก เห็นมันออกอยู่เดี๋ยวนี้ ท่านใดมาอยากมาเก็บก็มาได้ พอได้แกงอยู่ ไปเฮามื้อนี้ไปลุ้นกันเบิ่งอีกว่ามื้อนี้มันสิโชคสิหมานคือมื้อวานนี่บ่เนาะ ไป
พกโตโปกเห็ดไว้แล้วพี่น้อง มันสิยังบ่มา
เห็ดเผิ้งอันเลือกอันเผิ้งเนี้ยก่อนล่ะ เผิ้งเทียนเนาะ เอ๊ะ มันสิยังบ่ เห็นแต่เห็ดปวกออก ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่อยู่บ่แม่ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เอาแล้วบัดเนาะ
ใหญ่เติบอยู่นี่ ใช่ล่ะว่า
พอดีพอดี ฝุ่นสักสากอยู่ฝุ่น
เอา
เปิดโทรศัพท์
จิกดอก
อุ้ย เปิดด้วยกันเลย
มันก็ใหญ่กว่าหมู่บ้าน
ใหญ่แล้วเนาะ มันพอเอาเลยเด้นี่ นี่ที่มันแกงแซ่บ
ค่อยๆเลย นี่เบิดดีเลย
ก็บ่เข้าทางคน
ออกมาทางบน ทางบนเปิดนี่ ที่ก็มี
มันบ่เห็นหุงได้ข่อย
หุ่นตัวหุ่นเป็นเหงา
ใช้ตัวใด ตัวนั้นแม่บ่
บ่นี่
ตัวนี้ก็บ่เหงาปานใด
นี่มันนี่
นี่บ่
บ่
อุ้ย โอ้ย เปิดออกเฮ้ย บ่ได้ตัวนี้ มันสิหัก
โอ้ยใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่หลายเติบอยู่โอ้ยตัวผีเป็นเหงาเลย
จับ
เปิดเอาเต้าคน
นี่แม่นี่ตัวนี้นี่
ไปบ่ได้อย่า
เปิดออกค่อยๆ
โอ้ยขึ้นมาใหม่วะฮะ
ขึ้นมาใหม่ทีน่ะ
ใส่ขึ้นมาใหม่อยู่ไส
เอาเลยแล้วซ้ำนี่เนาะ
เมื่อวานยังน้อยอยู่เมื่อวาน
หน่อยกว่านี้อยู่
แต่มัน
ยัง พี่น้องเก็บเลยบาดนี้ เพราะว่าเขาจงไว้เต็มว่างนี่นะพี่น้อง มันใหญ่กว่านี้น้อยหนึงก็สิไข่อยู่ ซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ดอก พอดีแกงแสบนะซ้ำนี่ อุ้ย กักสากอยู่ คักแท้ แกงแสบคือกันเด้อพี่น้อง รสชาติบ่แพ้กันกับเห็ด ผึ้งข้าวดงเด้อจ้ะ อุ้ยดอกหน่อยเลย
เอาตัวพี่กัน
ดอกน้อยๆก็มี น้อยๆก็เอาไว้โลดเนาะ
เอาไว้แล้วเนาะ
ถ้ามันใหญ่ แต่เราได้มาเก็บ บ่ใหญ่ก็ถือว่า โอ้ยให้มันดอกซ้ำมือวานนี่ เก็บเครื่องตาพุ่นเดะนี่ เนาะ คือหน่อยสิเฮาก็บ่เอา ตัวนี้ติดมานำ เอาเลยบ่ตัวนี้ ติดมานำกันเลย อุ้ยดอกหน่อยมัน มันสิหยังมันหยังอยู่บ่จังซี่
บ่อย่างเด้อ
เอาไว้ซะมันหยัง เนี่ยมันติดบ่วงคือกันเนาะ
ดอกหน่อยนี่
เดี๋ยวดอกมัน อุ้ยดอกหน่อยมันพี่น้อง นั่งอยู่
ได้บ่ ยังเหลืออยู่บ่ อะไรเดียว
บ่ได้เหยียบมันนอน
บ่
มีดอกหนึ่งสิ โอ้ยให้มันดอกใหญ่ซ้ำเมื่อวานนี่ เต็มตาเลย บ่เต็มก็เครื่องนะ
ใส่ นี่
นี่ ไปเบิ่งก่อน สองดอก ดอกบ่ใหญ่ดอก เบิด ยังไปเบิ่งจ้ะ ดอกน้อยมันก็มีจ้ะ ไว้เนาะ
เอาซะ ดอกน้อยๆขึ้นมาใหม่ก็มี
บ่
ขึ้นมาใหม่ก็มีเนาะ ดอกนี้ก่อน เอาเลยว่ามันซ้ำนี่ โอ้ย ดอกกัน หัว
ดูดอก เอาไป โอ้ ดอกหน่อยมันก็ยังมีอยู่ตัวนี้ นี่
นี่ เอาไปสิเก็บมาขึ้น เอาพญาคอนเก็บมาไหม สองดอก
นี่ล่ะ
เพิ่นเห็นว่านะ มันสั่นแห้งนี่ก่อนบ่ลงไป
ปาดเท้าเองเลย
มันลงไปยาก
ระวังเด้อ เห็ดเหี่ยเลย
โอ้ ดอกงามจังล่ะ
ขาขาวเลย มันออก
พอได้เก็บอยู่จ้ะ เอานี่บ่ ตัวนี้ปลูกไว้เนาะ ยังดอกน้อยอยู่ เดี๋ยวนั่ง นั่ง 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 หัวดำๆ เนี่ย
มันออก มันสิออก เนาะ โอ้ย สีดำเนาะ ลูกไข่ เริ่มใหญ่ มันจะดี
เออ ตัวนี้บอก โอ้ ยังไม่ได้ตัดขาบ่ มือบ่ถึง อุ๊ย มันหลุดออกจากขี้ดินเลยตัวนี้ นี่บ่ อยู่ไสล่ะ
นี่มารถ
โอ้ยดอกนี้จากบ้านนะ
หาหลายบานแล้ว
บ้านก็แข็ง บ้านแข็งอยู่ ตัวนี้ยังนุ่มๆอยู่จ้ะ อุ้ยขาติดอุปุอยู่ นี่เด้ อุ้ย อยู่ในใบตอง โอ้ย ตัวดอกงามๆเลยจ้ะ โอ้ยตัวนี้ ขางามๆเลย
เอาบ่
โอ้ยพี่น้องตัวดอกงามๆเลย <coughs> พุ่นน่ะ แต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ขายาวๆเลยจ้ะ วาดขายาวค่ะ เห็ดเผือกเตี้ยจ้ะ โอ้ย ดอกมันงามเลยเสียบด้วยนี่พี่น้อง ดอกนี้ได้บ่
เอาดอกมันบ่ ปาดออก
ขึ้นละเนาะ สามดอกจ้ะ อีกดอกหนึงเลย โอ้ยดอกจะงามอยู่ โอ้ยดอกหน่อยมันเนาะ ไม่อยากกิน ดอกงามเลยจ้ะ อุ้ยขา ปาดอันใดดอกสั้นนี่บ่ เตรียมตาไว้
เต็มตาอยู่
มาเรื่อยๆจ้ะ หลายดอกอยู่ ดอก ตัวนี้เพียกคูเลย ดอกหน่อยก็มีตัวนี้นะ แม่นบ่ นี่ดูดอกหน่อย
แม่นแม่น โอเค
สองดอนคือคักขึ้นนี่ <laughs> ขามัน อุ้ยขายาวค่ะพี่น้องเอ้ย ปาด อันใดยังสีอุ้ย
แม่นอันนี้ แม่งกิน
ยังกินดอกมันเนาะ
เดี๋ยวดอกมันเอาไหน
บ่ได้ตัดขาดอกมันนะ ดอกใหญ่เลยจ้ะ อุ้ย แม่งกัด อุ้ยท้องยังขาวๆเลย พี่ดอกนึง เริ่มมีดอกใหญ่แน่ละ ตอนนี้ยังแข็งดีอยู่
ถึงดอก
ดอกหน่อยยังมีอยู่เนาะ อันนั้นมีดอกบาน
อีกข้างหลัง
นี่จะได้
สองดอก นี่เด้อ หิน
เอานั่นบ่
ดอกน้อย
เอานี่ นี่ได้อยู่บ่นี่ เอา
บ่แม่น
ดอกนี้ก็งามๆเลยจ้ะ เห็นดอกเดียว ถึงไกลๆจ้ะ เลือดจ้ะ กินนำกันเลย โอ้ย ดอกเห็ดผึ้งน้อย เราตายนี่
เห็นหลายอยู่
เก็บเอาก็น่า
ก็คือว่ามันบ่ขมนี่ได้แม่ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดหยัง
ไป
นี่ใบตองฝุ่น
ผึ้งเลือด
<laughs> มาแวดก็ยังได้ขาหัวอยู่
แม่ มันมืดนะพี่น้อง มันขึม ก็เลยเอามาแวดติดหัวไปเลย ดอกนี้บ่ได้เนาะ
บ่ได้
ดอกนี้ใกล้ๆจ้ะ
เอาไปก่อน
อันนี้ผึ้งข้าวน้อย ผึ้งข้าวน้อยกับแกงแซ่บคือกันจ้ะ แกงหวานคือกัน มีนำกันเลยกับเห็ดผึ้งรังเขียว <laughs> เห็ดผึ้งรังเขียวว่าซั่น เห็ดรังเขียวจ้ะ นี่ละโงกเหลืองบาดนี้
ส้ม
เออ ที่ส้ม โอ้ย ดีใจแล้วเนาะ สามดอกก็ดีใจเด้
ดอกงามอยู่
มีคนเราเห็นหาก่อนหา เราบ่เห็น
บ่ เพิ่นว่าให้เขามา
บ่
แม่เจ้าคนไทยอยู่ หากินข้าว
ให้เห็นมันกระดงบ่ ผึ้งเลือดจ้ะ กำลังออกปุๆเลย มันกระดงจ้ะ ตัวดอก โอ้ยมันจะตัดขากันครับบรรยากาศครึ้มได้พี่น้องเจ้า2-3 โมง4 โมงเนี่ยยายก้อยยังใส่อันนี้ ยังใส่อัน หัวเวทติดหัวอยู่ มันอาจจะเป็นผลกระทบของอันพายุเนาะ มันมืด มืดแห้ง
มีลม
ล่มล่มบานนี้ เข้ามาบ่ายโมงฝนสิตก แต่ที่ฝ่าหาถึงหวานนะพี่น้อง อย่าแล้วน้ำตก
เพราะว่าไปส่งของนำเด้
พี่น้อง พอให้ละงอกจ้ะ โอ้ยดอกนี้ได้อยู่วะนะ ไปตัวดอก ไปแกง สามดอก หาหกดอกกับตัวนี่ให้ละงอกเนี่ย มันออกบ่หลาย ออกแซมๆ ให้เอาผ้าบน เก็บไหนก่อนเนาะ ละงอกเหลืองจ้ะ เกียบรถเกียบ มันมีรถมาได้นี่
มีแล้ว
ไม่เห็นบ่
บ่เห็นหอย
เขาพันมาบ่
ท่านมา
หาลองหาเบิ่งแถวนี้เบิ่ง
เนาะข้ามจะออกว่าคนหาเนาะ
หาแถวนี้ก่อนเบิ่ง หาได้
โอ้ได้หลายดอกเลยเด้อ
แม่นบ่
บ่แม่น
ที่บุญจะหันอยู่นี่ที่นี่ มันเคยออก ผึ้งเลือดจ้ะ
นี่หมองทิ้มเป็นงาม
โอ้นั่นบ่ โอ้นี่ ดอกใหญ่ๆนี่บ่
ผักขนสักออกแล้วผักขน
โอ้ยังแข็งอยู่ หมวกสีเหลืองจ้ะ คิ้วดอกนึง ดอกงามเลย ทองหัวยองจ้ะ เฮ็ดอันนี้ ต้นผักโกนตัวนี้
โอ้ยบ่ได้ดอก เฒ่าแล้ว
เท่าแล้วเนาะ
เอาไว้ซักมันก็เสียอยู่
เพิ่งเดือด เฮ็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้องกำลังจั่ว ดอกอันนี้ เฮ็ดปัวเฮ็ดปัวเขาอยู่แล้วพี่น้องเมื่อวานบ่ได้ เมื่อวานบ่ได้ไปเบิ่ง หน้าแหล่ โอ้ยท้องงามอยู่
งามแล้วเนาะ
นี่ นั่น
นี่นานวล
หน้าแหล่
นั่นแหละ
กำแดงจ้ะ เห็ดผึ้งสาดจ้ะ ตรงนี้ได้บ่ เอาเบิ่งเก็บเห็ดหน้าแหล่ ถ้ากันมาเบิ่งเห็ดหน้าแหล่นะ ออกอยู่จ้ะ ดอกแข็งดีอยู่ ดอกก็ ตัวนี้บ่เอา ตัวใดมันอันนี้เขาก็สิบ่เอานะจ้ะ เอาแต่ดอกอันแข็งนะ ดูดิ ออกให้ไปตอง นี่ค่ะ
ไม่ต้องให้น้ำ
ไม่ต้องมันหนา โอ้โห
บ่มีใบตองผ่านเลยเด้เนาะ
มันสิแข็งดีเนาะ
มันถูกแดดเนาะถูกลม
ตัวนี้บ่ได้ ไปทางปีก่อน แม่ว่าทำไม โอ้ยดอกหน่วยยังมีอยู่ตัวนี้ มาเมื่อวานนี้พอดีเนาะ
เติมกันแล้วก็เข้าเก็บเข้ามาเมื่อวาน
บ่ได้ ของน้องแดงบ่เอานะจ๊ะ ทำก่อน สามดอก
อู้เยอะจัง
ตัวใดอัน บ่ถืออันแข็งดีดีเนาะ ไปใหม่บ่ปลูก พุ่นน่ะ ขา แหบแข็งเลย ตัวใดใหม่ๆบ่ปลูก นะ ท้องขาวจนพูน บ่ได้ตัวนี้ มันท้องแดงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้กัน ท้องมันแดง แล้วจะสองขาวๆนะจ๊ะ โอ้ย ขาขาวเนี่ย ขายาวๆเลย โอ้ย ขา
ได้บ่จ้ะ
เก็บไปเรื่อยจ้ะ
หาแล้วเต็มตาแล้วบานพี่น้องเลย
ว่าตอนนี้ท้องแดง เต็มตาละ โอ้ย เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย กล้องนี่ก่อน เก็บเดี๋ยวกันนี่ มันบ่ได้ได้นางหม่องนี้นะ เป็นอ่อน
ๆ จะได้อ่อนก็บ่เอา
เอาแต่หมอนนี่เนาะ ค่ะ
นี่หลายอยู่
เดี๋ยวเด้อ ลองตัวก่อน นี่ตัวนี้ได้อยู่ มันอ่อนเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ามันใหญ่เอาก่อนอันนี้ เฮ็ดลายก็เอาถิ่มบ่แม่นเด้อพี่น้อง <laughs> มันอ่อนนะ เอาใส่ถุงไปมันก็เสียนี่ นี่โอเค จังสีคืออยู่นี่
ใส่ถุงได้อยู่เด้อ
พูดน่ะ เออ จังสี จังสีผ่านอยู่บ่นี่ อ่ะ อาหารมันใบใหม่ปกหลายมันก็อ่อน
เฮ็ดหน้าเลย
จังสีคืองามนี่
ขาเห็ดอัน
จูมจังสีเนาะ ตัวนั้นมันอ่อนเนาะ ตรงนี้ก่อน เอาอยู่บ่นี่
เอาเหรอ
มันขึ้นสนิม ตัวนี้เอาอยู่ มันเห็ดในคอเห็ดปวกบานมันพี่น้องเอ้ย ใส่ได้บ่นี่ ปวกไฟบาน เอามาเสียงคนกัน ไปละ เอาได้บ่พี่น้องจำเลย โอ้ยเฒ่าเลยนะ เฒ่า นี่นะพี่น้อง โอ้ย พ่อตัวเฮ็ดนั่นปวกเฒ่าเด้อมื้อนี้ เฒ่า เอาแล้วเนาะ ท้องแห้งขาว เดี๋ยวนะ บ่ได้เลย ลองเลยส่งบ่ได้คือกัน มันเป็นสนิมด้วยพี่น้องนะ มันแดงๆ บ่ได้ ดอกนี้งามอยู่ โอ้ย ดอกแข็งดีแฮง มองได้ถือแดด มองได้ใบใหม่พวกก็เป็นอ่อนๆ
บ่ได้ก็บ่เอา
โอ้ ดอกนี้ท้องมันแดง ตัวนี้ก็บ่ได้ ตัวนี้แมวจะกินเนี่ย อุ้ย ขา พุ่นน่ะ เฒ่า ได้อยู่นะ อ่อน มันยังอ่อนบ่เขียนี่
ไม่ต้องกันตัวเนาะ บ่ฮู้
แม่นเห็ดขี้ทอบ่พี่น้องนี่
แม่น แม่นอยู่
แม่นบ่ เออ ดอกแข็งๆ เนี่ยนี่ทานอยู่
เห็ดผึ้งสาดได้นี่
หาน้ำพะลานนี่พี่น้องนี่ พากันออกจากดงมา มาหาเบิ่งเห็ดนั่นแหละ น้ำพะลาน
ไปเห็ดผึ้งสาดได้บ่พอ
เห็ดผึ้งสาด ดอกจุ่มๆเลย นี่เห็ดกอ ดอกใหญ่ๆเลย ปาด พู้นน่ะ ขา มาพี่น้องมาสรุปยอดได้ยอดหมานจ้า เหลือกระตาคือเก่าจ้ะมื้อนี้ ตั้งแต่เป็นเห็ดผึ้งเทียน เห็ดผึ้งข้าวดงมาจากทางใต้ เหลือกระตาเหลือใส่ถุงเลยจ้ะ เห็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะ ทั้งเทิง
เห็ดหน้าแหล่ เห็ดขาวดิน เห็ดผึ้งสาด เห็ดผึ้งสาดก็ได้อยู่
ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกจ้ะมื้อนี้ ก็พอได้เก็บได้แกงอยู่เนาะจ้ะ ก็บ่ถึงขั้นหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าหันพอได้อยู่ ไผมาก็พอได้แกงเนาะ
แม่น
ผู้ได้แกงหน่อยแกงหลายล่ะพี่น้อง
ได้แกงแท้ละ แม่น ต้องได้แกง
เอา เฮาก็สิลาพี่ลาน้องแล้วจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ